ต้องการรับจ้างบ่
จ้าจ้าง
มัดเท่าไรนี่
สามมัดห้า
อ๋อเพิ่นจ้างสามพันห้า โมเมนต์มาให้หน้าก็มี ยันว่างัวมันกินน้ำน้ำให้หน้าแล้วกะสะพอนกะสิสิบ่ได้เอางัวเข้าไปกินบัดนี้เนาะสะพอนกะสิย้ายพอกมันแล้วกะให้มันเล็บหญ้ากินตอนแรกจากมาเอาเนาะบัดนี้เนาะ ตะกี้ว่าสิ โดยกะสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องหมู่พวนกันเบิดสุขสุคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่อง YouTube ของสาวพรว่านเฮาอีกแล้วมื้อนี้สาวพรว่านเฮากะอยู่เฮือนเนาะบ่ได้ไปนามื้อนี้สาวพรอยู่เฮือนกะสาวพรจะออกไป เอางัวมากินน้ำเนาะเพราะว่าสาวพรเอางัวออกไปผูกอยู่ทงนาแต่เช้าพูนตอนนี้ลูกสาวพรก็ได้นอนแล้วสาวพรก็จะออกไปเอางัวมากินน้ำเนาะ งัวสาวพรก็อยู่ทงไร่ทงนาเพิ่นแหละสาวพรสิเอามากินน้ำอยู่ในสวนเนาะ กลับพามาทางตรงไร่ตรงนาก็ฟังอยู่เนาะ สาวพรก็สิออกมาเอางัว งัวสาวพรก็อยู่ทงนาเพิ่นแหละ ว้ามาบ่นี้ ลำแล้วเบิดแล้วเนาะสาวพรก็ไปนาสามสี่มื้อออกมาบัดนี้ลำแล้วเบิดแล้ว หันมาทางนี้ก็ยังลกก้ากันอยู่เนาะ ยังพากันลกก้าจะเพือกจะเพือกอยู่บ่ ผลลำน้ำเนี่ยก็มีเนาะ นี่เพิ่นว่าเพิ่นจ้างเพิ่นลกมัดละสองพันว่ะ ไปเด้เป็นคนลกเนาะไปเบิ่งก่อน เพิ่นจ้างไปเด้ลก ไปเด้ เพิ่นก็ได้เอารถไถลงไปไถเนาะ เพิ่นจ้างคนลกก้า ผู้ลำน้ำเนี่ยก็มีทางนี้เพิ่นลกก้าจ้างทางนี้ ลกกับไผ่เด้คือ คือไม่เท่าน้องน้ำเพชรเนาะ ลกก้าจ้างมัดละสองพันเนาะ ทางนี้เพิ่นก็หากันลกก้ากับหลานเพิ่นไงแม่ตู้น้องน้ำเพชรลกก้า สบายดีเด้อแม่ตู้เด้อ พี่ทั้งพี่สบายดี
เออสวัสดี
โดย ลกก้ารับจ้างบ่
จ้าจ้าง
มัดเท่าไรนี่
สามมัดห้า
อ๋อเพิ่นจ้างสามพันห้า โมเมนต์มัดสองพันเนาะ
โอ้ ได้สบาย
สามมัดห้า
นี่น่ะ
พ่ออยู่บ่
พออยู่
อ่าน้องน้ำไปใช้คือผมมาลกน้ำ
แทนลงมา
แต่เว้นพุ่นคือเห็นหลายคนอยู่เนาะ
แทนลงมา
ผู้นี้กหลานเจ้าว่านี่
เออ
หลานชายเพิ่นก็มาลกน้ำเนาะ
มาลุกน้ำ
แต่แต่เพิ่นพุ่นสาวพ่อน้องว่าซองเบิ่งเห็นมีน้องน้ำเพชรพ่อมามาลกน้ำเมตู้เพิ่น เพิ่นตู้น้องน้ำเพชรมาลกก้ารับจ้างเนาะสามมัดห้าพันเพิ่นว่า ก้ากับพลอยอยู่ แต่ว่าน้ำน้ำเตะมันหน่อยเนาะ
เออเขามีน้ำ นี่สบายแล้ว
มันอยากปูดในอยนึงนะน้ำบ่มี ได้หลายเติบแล้วบ่
เสร็จแล้ว ชิบผู้เช่า
หาก็ได้ผู้ชิบผู้เช่าพันบ่ คือผู้ชิบผู้เช่ามัด
เช่ามัดนี่แหละ
<laughs> หลายพันเติบไปเลยฮะเนาะ สามารถหาติ แต่เก่าคือเพิ่นว่ามัดสองพันเนาะลกแต่เก่าเนาะ
สองพัน
อันนี้เพิ่นจ้างสามพันห้า
ตู้เอ้ย
พากันหาหมักไทยกันยังไทยอยู่เนาะ พากันลงไปไถนาต่อได้นี่ กลับมาทางนี้ก็พากันลำงุมงุมอยู่ ลำสองคน ตรงไหนตรงหน้าเฮากับ ผู้ลำน้ำแน่ก็มีผู้ยังบ่ลำก็มีเนาะ ทางนี้วัดยังไถฮูดอยู่ทางนี้ เพิ่นไถฮูดยังบ่แล้วเพิ่นว่าไถฮูดเพิ่นเห็นหน้าลายทงแล้วว่าเนาะ อ้าเด้อ อันนี้เพิ่นลำทำมื้อนี้ก็แลดแดดมื้อนี้ แต่เก่าท้องฟ้าก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนว่ามามื้อนี้บ่แลดจังป้าง บ่เป่า
ฮะ
เมียเจ้าเฮ็ดงานหยังอะน่ะ
เป็นแม่บ้าน
เฮ็ดงานบ้านบ่
แม่นแม่น
อ๋อให้เราไปเฮ็ดงานอยู่แถวไรอะน่ะ
แถวสวรรค์นั่นแหละ
อ๋อเฮ็ดงานอยู่แถวสวรรค์ เจ้าก็คือบ่ให้เมียเจ้าติดต่องานแถวสวรรค์ให้
มีอยู่เฮานะเฮาบ่ได้ไปช่วงนี้
อ๋อแต่เก่าเจ้าก็ไปคือกัน
อืม
กันแล้ว
เมียเจ้าก็อยู่
ไปมื้อนี้
เมียเจ้าคนบ้านใดอะน่ะ
น้องเดิน
หนองเดิน ไกลกันไกลกันเติบบ่ตู้กับบ้านเฮานี่
อยู่สวรรค์บุแหละ
อ๋อบ้านหนองเดินอยู่แถวสวรรค์
อืม
เมียคนแถวสวรรค์
อยู่คล้ายๆกันอยู่หันแหละ
อ๋อ
จัก ให้เขาไป เฮ็ดให้เฮ็ดนา
นี่ก็สิเป็นทางมัดกากของแม่ ตู้น้องน้ำเพิ่นลกเนาะ อันนี้ตั้งอยู่ทำให้หน้าสับลาบอยู่ ได้หลายเติบเลยได้นี่ พอได้ไปจักเจ็ดแปดสิบมัดเห็นลายมัดได้นี่ สับลาบอยู่น้ำให้หน้าตั้งใส่จุ่มหลายเติบกลับพามาทางนี้กันเนาะสิเป็นสวนของแม่ตู้ แม่ตู้วงเนาะเพิ่นปลูกเพิ่นเพิ่นปลูกเครื่องใส่อะไร แม่ตู้นี่เพิ่นก็สิเป็นคนขยันเนาะเพิ่นเครื่องปลูกเครื่องแพงเพิ่นนี่หลายหลายอยู่ อยู่ใส่เพิ่นก็ปลูกโอ้ หมักสลีก็ใหญ่แล้วเนาะมีหมักสลีหมักถั่วหมักอื้อหมักแตงมีเบิดครบอย่างเนาะ ฮ่าเด้อกาพามาทางนี้ก็ ก้มลำหน้างุมงุมอยู่เนาะ เพิ่นลำเลี้ยวไปแล้วเพราะว่าเพิ่นสิซ้ำตะกร้าเพิ่นหั่นน่ะ จ้าพ่อก็สิไปเอางัวจ้าพ่อมากินน้ำก่อนบัดนี้ เพิ่นได้งัวทึบตูดตัวเดียวเพิ่นได้พู กินอยู่ทงหน้าอยู่ให้หน้าเหือพู พอแฝะน้อยเพิ่นเอามาผูกแต่เช้าๆเพิ่นเนาะมื้อเช้านี่ก็เพิ่นพาสาวพรกับลูกเข้าตลาด เพิ่นก็ไปเบี้ยเพิ่นคือเก่ามาส่งลูกกับเมียเพิ่นก็ กลับไปถ่ายคลิปถ่ายหยังน้ำหมู่เพิ่นแหละ สาวพรกับลูกนอนแล้วสาวพรก็ออกมาเอางัว เมื่อกินน้ำก่อนก็แต่เช้าเพิ่นแหละพอน้องแฝะเพิ่นเอาผ้าผูกกะ สาวพรมาออกมาเอากับสองแฝะน้อยเพิ่นบ่ให้ออกมาเนาะ วันนี้สองแฝดน้อยเพิ่นนอนแล้วกะ สาวพรกะ มาเอาเมื่อกินน้ำกินน้ำอยู่เฮือนก่อนบัดนี้ ก็แต่เช้าๆอ่ะ ตอนนี้ก็จนโชงมุ่งได้ ส่งให้ทงหน้ากะลำ ขาวเรียบร้อยแล้วเขียวคืออยู่ตรงให้ตรงหน้า ส่องผ้ากะแหลดจังปังอยู่เนาะ ทางนั้นเพิ่นก็ลูกหญ้าเนาะ เพิ่นสิลูกหญ้าเพิ่นว่านเด้ เพราะว่าเพิ่นว่านป้าไว้เพิ่นไปหาลูกหญ้าลูกตองบัดนี้ ทางงัวสะพอนก็อยากกินน้ำแห้งอยู่เราห้วนบุ่มบึ้มสะพอนว่าสิออกมาเอางัวเมื่อกินน้ำเนาะ มาเห็นน้ำน้ำให้หน้าก็มี ยันว่างัวมันกินน้ำน้ำให้หน้าแล้วก็สะพอนก็สิสิบ่ได้เอางัวเข้าไปกินบัดนี้เนาะสะพอนก็สิย้ายพอกมันแล้วก็ให้มันเล็มหญ้ากินตอนแรกจากมาเอาเนาะบัดนี้เนาะ ตะกี้ว่าสิมาเอาให้เพิ่นเมื่อกินน้ำอยู่เฮือนสิดอก วันนี้ออกมาเห็นมีน้ำให้หน้าได้ให้เพิ่นกินน้ำอยู่ให้หน้าสะก่อน มาแรงอยากออกเมื่อมาแรงอยากออกมาจูงเอาเมื่อกินวันเดียวเนาะ เออให้เพิ่นกินหญ้าเล็มหญ้าเล็มตองต่อก่อนจ้ะ นี่แหละงัวทุกตืดตัวเดียวสะพอนกะ กลับภาพมาทางสองแม่ตู้นี่กันเนาะพากัน ลกหญ้าออกอยู่เนาะสองหัวเมียเพิ่น เพิ่นว่านป้าไว้แต่เพิ่นว่าลกหญ้าลกตองแบบนี้ เพราะว่าหญ้าเกิดน้ำไหหน้าเพิ่นเด้ ว่าลกหญ้ามาซ้ำวันไหนมันมีก้าว่ามีหยังเพิ่นก็มาซ้ำใส่ อ้าเด้อ โอ้มันตรงไห้ตรงหน้าเขาก็เขียวอุ้มทุ่มอยู่ตรงไห้ตรงหน้านี่เนาะ แต่ว่าท้องฟ้าแต่ตอนนี้ก็ครึ้มๆมาเลยเด้อค่ะ พอนั่นก็เลดหายไปแล้ว ครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้วจ้ะ กินนี่ว่าเลดจังป้างอยู่ไหมวันนี้ว่าครึ้มฟ้าครึ้มฝนมาอีกแล้ว ทำถ่ายฝนสิตกแต่บ่ตกแต่ละมื้อแต่ละวันนี่เนาะ โดยสาวพรก็จะได้ขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อฝากพ่อแม่พี่น้องกดติดตามและเป็นกำลังใจให้สาวพรในเด้อเพื่อได้ทำคลิปลงต่อๆไปสบายดีสบายดี